โอเคทีนี้มาพูดถึงเจ้าตัวเครื่อง TBE ตัวนี้กันเลยนะครับไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะผมบอกว่าสเปคมันโหดโหดยังไงนะครับมันโหดตรงใช้ไฟ12โวลต์นะครับแล้วก็สเปค 6,000 วัตต์นะผมจะมาคำนวณง่ายๆให้ดูกันนะครับต้องเขียนสูตรไหมนะครับเขียนให้ดู กันสักเล็กน้อยนะครับ สูตร ก็มันเป็นกฎตายตัวอยู่แล้วนะครับ P นะครับ P เท่ากับ V คูณด้วย I นะครับ P ก็คือ วัตต์นี่แหละนะครับ V แรงดัน I กระแสนะครับ P power นะ ถ้าจะได้วัตต์ 6,000 วัตต์นะครับ6,000 วัตต์นะ แทนค่าลงไป 6,000 วัตต์นะครับ6,000 วัตต์ ถ้าจะได้ 6,000 วัตต์ ทีนี้แรงดันนะครับ12 โวลต์ นะครับ12 โวลต์คูณเท่าไหร่ถึงจะได้ 6,000 วัตต์เรากลับกันเลยก็ได้นะครับเราก็เอา 6,000 วัตต์นะครับ มาหารนะครับ12 มันก็จะได้กระแสนะแทนค่ากันได้นะครับ นะถ้าจะหา I นะครับเราก็เอา P นะครับถ้าจะหา I เท่ากับนะครับ P นะครับ P ส่วนด้วย V นะครับ P power นะ ทีนี้เราก็จะมาแทนค่านะครับ6,000 วัตต์ 6,000 วัตต์นะครับหารนะครับ V นะครับ V ก็คือแรงดัน 12 โวลต์ 500 แอมป์ 500 นะครับตรงนี้ 500 ก็คือ 500 แอมป์ เห็นไหมถ้าคุณจะได้กำลัง 6,000 วัตต์นะครับ Input ตรงเนี้ยนะครับ Input ตรง DC ฝั่งเนี้ย คุณต้องจ่ายเข้าถึง 500 แอมป์นะครับก็ลองเอาไปคิดเล่นๆกันดูนะครับว่า ต้องใช้สายขนาดไหนหรือต้องใช้แบตขนาดไหนถึงจะจ่ายได้ 500 วัตต์ถ้าหมายถึงว่าจะเอาเต็มๆขนาดนี้นะครับถ้าใช้วัตต์ไม่เต็มใช้น้อยกว่านี้นะครับแอมป์ก็น้อยกว่านี้แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับก็ นะครับรุ่นแบบนี้ไม่มาให้เห็นกันบ่อยๆนะครับถ้า 6,000 วัตต์ส่วนมากนะครับต้องเป็น 48 โวลต์ขึ้นนะครับ 48 โวลต์ขึ้นอย่างเดียวนะครับขนาด 24 โวลต์ 6,000 วัตต์ยังเห็นได้น้อยเลยอันนี้มาถึง 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ 6,000 วัตต์ทีนี้เราจะตรวจคำตอบว่ามันจริงไหมนะครับ มัน 500 แอมป์จริงๆเหรอลองทีนี้เอากลับสูตรนะครับ P เท่ากับ V คูณด้วย I ทีนี้ นะครับถ้าเราจะหา P นะครับเราเอา V 12 โวลต์คูณ 500 ทีนี้กลับกันนะครับ มันเป็นกฎตายตัวอยู่แล้วนะครับพวกนี้ V คูณ I I คูณ V อะไรพวกนี้นะครับ12 คูณ 500 เท่ากับ 6,000 วัตต์ เห็นไหม คำนวณกลับไปกลับมาเลขมันก็เท่าเดิมสรุปก็คือนะครับ ถ้าจะให้ได้ 6,000 วัตต์อย่างน้อยๆนะครับคุณต้องมี 500 แอมป์ นะครับจ่ายเข้าตรงนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่า หาแบตจำนวน 500 แอมป์นะครับหมายถึงกระแสที่มันดึงชั่วขณะนะครับแบตเตอรี่รถยนต์ 100 แอมป์หรือ 120 แอมป์เอามาใส่ได้แต่เมื่อนะครับเมื่อมันจะทำกำลังวัตต์ได้ขนาดนี้นะครับมันจะดึงกระแสเยอะมากๆนะครับแบต 100 แอมป์นะครับแบต 120 แอมป์100 แอมป์ 120 แอมป์ของรถยนต์ทั่วไปนะครับสามารถดึงชั่วขณะได้ 200-300 แอมป์นะครับทำได้อยู่แล้วนะครับแต่มันจะหมดเร็วแบตก็จะร้อนด้วยถ้ามีแบตลูกเดียวถ้าคุณ ต้องการใช้พลังงานแบบเต็มที่ก็ต้องหาแบตมาขนานกันหลายๆลูกสายที่เข้าตรงนี้นะครับ หลุดมุมกล้องไหมไม่หลุดนะครับสายที่เข้าตรงนี้ต้องเป็นชนิดที่ว่าสายเชื่อมขึ้นไปนะครับถึงจะทำกำลังวัตต์ได้ขนาดนี้ นะครับนะ ทีนี้หลายคนก็คงบอกว่าน่าจะซื้อมาเผื่อนะครับซื้อมา 6,000 วัตต์ก็ไม่น่าจะได้ใช้ถึง 6,000 วัตต์หรอกซื้อมาเผื่อก็ใช้สัก 2-3,000 วัตต์นะครับทีนี้ถ้า 3,000 วัตต์ละเอาง่ายๆนะครับ 3,000 นะครับ หารด้วย 12 โวลต์นะครับที่จริง มันก็ไม่ใช่ 12 โวลต์หรอกเมื่อแบตเต็มมันก็อาจจะ 13 14 แต่เบสมันคือ 12 โวลต์เราก็จะเอา 12 โวลต์มาคำนวณนะครับ 3,000 นะครับหารด้วย 12 นะครับกระแสก็ต้องเท่ากับ 250 แอมป์ เห็นไหมมันก็ดูเยอะอยู่ดีนะครับสำหรับระบบ 12 โวลต์นะครับถ้าใครจะเล่นกำลังวัตต์เยอะๆนะครับก็ ให้เปลี่ยนเป็นระบบ 24 หรือ 48 ซะนะครับมันจะได้สมเหตุสมผลสายเราก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับนะแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับคนนั้นๆนะครับ เจ้าของเครื่องคนนั้นๆจะเอาไปใช้งานประเภทไหนนะครับถ้าเขาเน้นเป็น 12 โวลต์ผมเดาว่าอาจจะใช้งานกับ รถยนต์นะครับรถบ้านแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับต้องการ Inverter ที่กำลังวัตต์เยอะๆนะครับแต่ไม่ต้องการใช้แบตหลายลูกอาจจะใช้แบต 12 โวลต์นะครับ ลูกเดียวนะครับไปจ้ำเพื่อใช้งานชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับคุณซื้อสเปคมา 6,000 วัตต์แต่คุณจะไปคาดหวังใช้แบต 12 โวลต์แค่ลูกเดียว มันก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่ดีนะครับถ้าจะ 6,000 วัตต์ขนาดนี้คุณดึงแบตลูกเดียวนะครับแบตคุณนะครับเรียบร้อยนะครับมรณภาพใช้งานไม่กี่ครั้งก็พังแล้วถ้าแบตลูกเดียวถ้าจะไปดึงวัตต์ขนาดนี้นะครับนะซื้อเครื่องวัตต์ 6,000 วัตต์ขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าเอาไปใช้กับอะไรนะครับ12 โวลต์เนี่ยนะครับ ก็ไม่ก้าวล่วงลูกค้าแล้วกันนะครับก็แค่ นานๆที่จะเห็นระบบ 12 โวลต์ที่วัตต์เยอะขนาดนี้ก็เลยเอามาให้ชมกันนะครับ อาจจะไป ติดเครื่องเสียงเครื่องแห่หรือเปล่านะครับใช้ไฟ 12 โวลต์ต่อเข้าเครื่องเสียงนะสายนะครับสายสำคัญมากต้องเส้นเท่าเนี่ยหัวแม่มือขึ้นไปนะครับถึงจะรอดนะไม่งั้นสายร้อนละลายนะครับแรงดันตกคร่อมเยอะผมเคยทำคลิปลักษณะนี้แล้วนะครับ การที่สายเล็กมันไม่ใช่จะมีผลแค่ร้อนก็ให้มันร้อนไปที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันไม่ได้มีผลเสียเฉพาะความร้อนเมื่อมันเกิดความร้อนนะครับยิ่งสายยาวเท่าไหร่แรงดันตกคร่อมระหว่างสายมันก็จะยิ่งเยอะนะครับแรงดันตกคร่อมยังไงนะครับแบตอาจจะเต็มอยู่ที่13โวลต์นะครับตอนดึงโหลดนะครับไฟตรงขั้วตรงนี้นะครับ อาจจะตกเหลือแค่11โวลต์หรือ11โวลต์กว่าๆ12โวลต์นะครับทั้งที่แบตยังเต็มที่อยู่เลย12โวลต์กว่าๆ13โวลต์นะครับแต่ตอนดึงโหลดมากๆนะครับแรงดันตกคร่อมระหว่างสายมันจะยิ่งเยอะยิ่งดึงโหลดเยอะกระแสดึงเยอะสายขนาดเล็กเกิดความร้อนมากขึ้นนะครับความต้านทานระหว่างสายมันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดแรงดันตกคร่อมระหว่างสาย นะครับทำให้ยิ่งความร้อนยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจึงเป็นสาเหตุว่าบางทีแบตเราอาจจะยังไม่หมดหรอกนะครับแต่ Inverter เริ่มจะร้องแล้วมันฟ้องว่าแบตเราต่ำทั้งที่แบตเรา ยังเยอะอยู่นะครับทางแก้นะครับก็คือเดินสายอย่าให้มันไกลมากนะครับสายสักประมาณ50เซนหรือ1เมตรนะครับอะไรประมาณนี้ไม่ให้ยาวมากนะครับโดยเฉพาะระบบ12โวลต์นะครับก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์มาก ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะก็โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ให้ดูเล่นๆขำๆกันแค่นี้นะครับโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ